สวัสดีนะคะเพื่อนๆขาวันนี้มาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามีเมนูนำเสนอก้อยหอยเชอรี่นะคะเพื่อนๆจ๋าก้อยหอยเชอรี่ของเราวันนี้ผักข้างเคียงก็จะมีหัวปีมีหมากกระถินหรือฝักกระถินนะคะเพื่อนๆนี่แกมด้วยพริกสดนะคะเพื่อนๆการทำก้อยหอยเชอรี่ของเรานะคะเราก็จะปรุงรส ใส่พริกผง ข้าวคั่ว ผงนัว ใส่น้ำปลา ถ้าใครชอบใส่ปลาร้าก็ใส่ไปนะคะทุกคนจ๋า แล้วเราก็จะซอยใบมะกรูดสดนะคะ ใส่ไปด้วยเพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ เพื่อนๆให้มันหอมๆนะคะ ทุกคน เวลาทานก้อยหอยนะคะ ต้องทานกับหัวปีนะคะ เพื่อนๆจะอร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนค่ะและทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ลูกอีสานของแท้เลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าว่าแล้วก็มีเพื่อนมาทักทายเพื่อนอยากเข้ากล้องด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าชื่อน้องตุ๊กแก่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ร้องสี่ครั้งพรุ่งนี้จะไม่มีตามที่เราพูดหรือเปล่าเพื่อน <laughs> ทานกับหัวปีนี้เป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าอร่อยจริงๆ แล้วโรยด้วยเม็ดสตอนะคะเพื่อนๆ ปรุงรสให้เผ็ดๆนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบเราชอบแบบเผ็ดๆนัวๆนะคะเพื่อนๆ ถ้าเหยาะน้ำปลาร้าใส่นิดนึงก็จะกินหอมกลิ่นน้ำปลาร้านะคะทุกคน ปลาร้านี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะทุกคน เวลาปลาร้าเข้าร่างกายแล้วจะมีความรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามีความสุขมากเลยนะคะ ที่ได้รับประทานปลาร้านะคะเพื่อนๆก้อยหอยเชอรี่ ถ้าใครทำนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมเอาตาเขาออกด้วยนะคะ เพื่อนๆต้องเอาตาเขาออกนะคะ ทานกับข้าวเหนียวนี่เป็นอะไรที่แบบฟินเวอร์ฟินมาก ชอบอะไรที่เป็นแบบอาหารอีสานนะเพื่อน อาหารอีสานเป็นอาหารที่ทำได้ง่ายๆนะคะทุกคน ง่ายและอร่อยนะคะ นี่ว่าแล้วก็ไปเลยนะเจ๊ทุกคนจ๋า มีความสุขที่ได้รับประทานในอาหารที่เราชอบนะคะทุกคน คนเราชอบไม่เหมือนกัน แต่เราชอบทานปลาร้านะคะทุกคน ทานกับกระถินนี่ยิ่งอร่อยเลยนะเพื่อนๆ เสียดายไม่มียอดกระถินนะคะทุกคน มีแต่หมากกระถินนะคะเพื่อนๆ ใส่กับสตอโอ้โห แกมกับสตอโอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดอร่อยมากเลยนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ หอยเชอรี่อยู่ทุ่งนาก็จะเยอะนะคะ ไปเอาอยู่นาพี่เขยค่ะเพื่อน พี่เขยเขาก็เก็บออกทุกวัน เราก็เอามาทำเป็นอาหารได้นะคะทุกคน เอามา ตำ หอยเชอรี่กับ ส้มตำก็ยิ่งอร่อยนะคะเพื่อนๆตำซั่วหอยเชอรี่ใส่ขนมจีนก็อร่อยค่ะ ใส่เส้นเล็กก็อร่อยค่ะ ใส่เส้นมาม่าก็อร่อยค่ะ อร่อยหมด อร่อยทุกอย่างค่ะ แล้วแต่เราจะดัดแปลงทำนะคะ ทุกคนว่าเราจะอยากจะทำเมนูแบบไหนอะไรยังไงนะคะทุกคน ทานข้าวเหนียวจะต้องติดมือนะเพื่อน ถ้าทานไม่ติดมือนั่นคือไม่ใช่ทานข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทานอาหารที่มันใช่มันก็คือความสุขนะคะเพื่อนๆ มีความสุขในมุมของเรามีความสุข ในการรับประทานบางคนก็มีความสุขในการไปท่องเที่ยว ไปเที่ยวทะเล ไปชมธรรมชาติ ไปนั่งคาเฟ่ ไปเดินช้อปปิ้ง ซื้อเสื้อผ้านะคะ ทุกคนจ๋า แต่เราก็มีความสุขในการรับประทานอาหาร เราได้รับประทานอาหารก้อยหอยเชอรี่แค่นี้เราก็ว่าเรามีความสุข เราก็ว่าได้ทานของอร่อยคือความสุดยอดแล้วนะคะ ทุกคนจ๋านะคะ นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง เราไม่ต้องไป ทำอะไรที่มันเกินตัวเรานะคะ เราอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง กินอิ่มนอนหลับแค่นี้มันก็คือความสุขแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าไม่เบียดเบียนใคร เขานะคะทุกคน นะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจหรือเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถิดเรา จริงๆแล้วนามสกุลเก่าเรานามสกุลอดทนนะคะเพื่อนๆ อดทน อดทนต่อไปนะเพื่อนๆนะ ตอนนี้กำลังตามหา หกหมื่น นาทีอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ ยังไม่ผ่าน หกหมื่น นาทีเลย ถ้าได้ผ่าน หกหมื่น นาทีนะจ๊ะทุกคนจ๊ะ ชีวิตคงจะมีความสุขแน่ๆเลย เราก็จะได้ไปคว้าเงินกลางอากาศกันเลยนะจ๊ะ จะได้มีรายได้เสริมขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ เล่น เฟซบุ๊ก เล่นแล้วได้ตังค์เราก็ทำไปนะจ๊ะทุกคน <laughs> ปกติเราก็ทานข้าวอยู่แล้วนี่ใช่ไหมจ๊ะ แล้วก็มาอัดคลิปส่งให้เพื่อนดูนะคะ ให้ดูวิถีชีวิตของเราว่าเราใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไงนะคะ เพื่อนๆจ๋า อยู่แบบนี้ก็มีความสุขนะเพื่อนนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับใครนะคะ ทานข้าวอิ่มนอนหลับก็แค่นี้ก็มีความสุขแล้วเพื่อน นะจ๊ะทุกคนจ๋าเหมือนเคยนั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ก็ขอฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมกอดของเพื่อนๆด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับตุ๊กติ๊กกินแซ่บด้วยนะจ๊ะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เพื่อนๆช่วยสนับสนุนด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า และเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมวิดีโอด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋า ที่คอยส่งเสริมกันตลอดมานะจ๊ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ และเพื่อนที่น่ารักทุกคนด้วยนะจ๊ะ บายบายกับตุ๊กติ๊กกินแซ่บแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานในคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ เลิฟๆเช่นเคยค่ะ บายบาย